อู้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 เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วอู้ เอาเร็วทุกคน อู้อู้อู้ อู้แห้งแท้ อู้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  อู้อู้ อู้ เอา อู้ตัวนี้ใส่ไงพี่น้องใส่ไงครับใส่ไงตัวนี้
หมายสวยขนาดเลยพี่น้องครับไฮ่นาเพิ่น เอานี่ก็เป็น เอาหน้าเขตกินของเพิ่นนะครับ กับคนรู้จักกันนะครับกับเพิ่นแถวนี้นะครับ เอา มันหมานเด้อปู่เอ้ยเหมือนแรงลูกหลานหาอยู่หากินทางกวางทางไกลเด้อ ว่าหันเสียงป่าสวบบักแห้งนะพี่น้อง เอาปั้วเลย หมายเฮน่าน้ำแบบนี้นะครับต้อง เหี่ยหวกนะครับ เบ็ดมื้อนี้เอามาบ่หลายหลังครับเอามา30กว่าหลังนะครับ30กว่าจะกลัวเท่าใดมันจำบ่ได้พี่น้องมันเสียแน่มัน ชำรุดแน่หลายอัน นะ ใส่หลายก็ เมื่อยเจ้าของ นี่ครับหมายสวยๆเลยครับ บรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาอิสานบ้านเฮาดู โอ้ยสุดลาฟ้าเขียวเลยครับเขียวไปไกลอยู่บางคนก็เป็นหน้าข้างๆเพิ่นใส่ให้กันครับเพิ่นก็ใส่น้ำเหมือนกัน นะครับเฮาก็สิใส่ขึ้นไปทางนี้ ไปทางนี้ ครับพี่น้องครับ คำมาพอดีนะครับช่วงนี้ เมดแล้วนะครับหมองใส่เฮาเบ็ดกับเมดพอดีนะครับ เดี๋ยวตอนแรกก็จังมาลุ้นมาเบิ่งกันนะครับว่าสิหมานบ่นะครับผมมื้อนี้มาเยือนถิ่นของยศพินโยเพิ่น เฮาสิ แต้มสูงสุดบ่นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วแพ้คาบ้านนะครับ รอบนี้ก็ มาเบิ่งกันมาลุ้นนำกันนะครับปลาทางนี้ ปลาหลายนะครับปลาหลายอยู่ครับพี่น้องเสียงสวบแต่ว่าเฮาสิ มันสิกินเบ็ดเฮาบ่ซั่นล่ะนะครับ โอเคครับผมพ้อกันตอนยามรอบค่ำนะครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับลงท่ง Channel มาหาอยู่หากินคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ นี่ยศปินโยนะครับ
ครับผม
ครับ
เมื่อตอนนั้นไปยามทางหนองแสงวันนี้หนองแสงมายามทางอุดร
รอบ พยายามท่านแสง แมนรอบนั้นแพ้ข้าบ้านนะครับรอบนั้นแพ้ข้าบ้านรอบนี้
รอบนี้ก็แพ้ที่เขา นี่
<laughs> บ่แน่ครับป่าแนะนำป่าเพิ่นป่าโต
เอาแพ้ที่เขาเชื่อรถแพ้ที่เขา
โอเคนะครับผมมื้อนี้นะมาลองเมืองขออนุญาตเปิดคลิปตอนใส่แล้วนะครับผมมื้อนี้เฮาก็มา
อย่าลืมนะครับปลาผม
มื้อนี้จะได้เงี้ยหยัง
ผมเยี่ยหัวครับ
เงี้ยหัวคือกันนะครับเบ็ดกับประมาณไล่เลี่ยงเคียงกันนะครับประมาณ30กว่าหลัง
โอเค
นะครับ 30กว่าหลัง
ของผมเสียเดือนเนี่ยผมเสียเดือน
ค่อย 15 หลังค่อยชนะเบิดแต่เบิ่งเด้อมื้อนี้
อันนี้ทีมงานครับ พี่ป้อมนะครับพี่ป้อม
ค่อยชนะเบิดมื้อนี้ถ้าเบิ่ง
บาดาลสะเทือน
โอ้ขายยาก
พี่โอมครับ
ใส่เดือนโทนมื้อนี้
ตกไกลแล้วครับ
อันนี้ยังขี่คุย
ไอ้คันยุทธงอันมีปลาผมไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ยคันซื้อโทนี่อย่าเอามันเลยครับ
ฮะ ซื้อโทนี่
แม่นครับ
ปล่อยเล่นป่ะครับ
ครับคันเจอโทนี่ปล่อยเลยครับ
ขันทางตะเวนตกซื้อโทนี่ทางตะเวนออกของผมปีเตอร์นะยาวนะ
ครับ ปีเตอร์เห็นป่ะโอเคโอเคครับผม
ปีเตอร์
ตัวอันผู้ใดใส่ได้บักบุญมีของข่อยน่ะ
มันมีก็มีมาเลย
บุญมี
เอ้าปลาไทยได้ของเจ้าปลาอังกฤษเนี่ย
บางเย็ดบุญมีต้องใส่ฝาขาวดำน้ำด้วย โอเคครับพอกันตอนยามครับผม
ครับผม
ครับโอ้ยไงเติบอยู่ดินี่ โอ้
2 นิ้ว
เข็งครับพี่น้อง
น้ำสวยนะเนาะ
เข็ง เอาจะปลดนะครับ ปลด
น้ำสวยอยู่นี่ ปลาหมอ ปลาหมอมันกินได้เงี้ยหวกอยู่บ่
กินครับกิน
แม่นบ่ บ่เคยรู้เลยเนี่ย นี่ได้ 3 ตัวแล้ว
กินหมดได้มัน 3 แต้ม <laughs> 2 คน3 แต้ม
เอามาหวกมา
โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับ แต้ม มันนี่ มุนอีเล่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ใส่นี่เลยครับนี่ โอ้ เอาเก็บแต้มครับ บาทนี่ พี่น้องเบิ้งครับ บิดจนถอนไปเลยครับ ใส่ละปลาปะนี่อู้อันนี้ ร่องร้อยครับนี่ร่องร้อย เอ้า อุ้ย นี่ครับ มันก็ได้ตัวน้อยแท้ อู้ตายเลี้ยว มันไข่พ่อนี่ครับ สงสัยนี่ปลาใหญ่สิมากิน พร้อมแล้วก็มันไข่ได้ครับนี่ เนี่ย อุ้ย เสียดาย เสียดายเสียดายครับ บาทนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเบ็ด มุนเรื่อยๆเลยครับ โอ้เห็นตัวปลาแล้วครับเนี่ย โอ้ย เห็นตัวปลาแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้ย เอา ถือว่าเป็นแต้มให้อยู่ครับนี่ นี่ ตัวปลา รอบเด็กครับ นี่ครับได้มา2แต้ม นะครับเดี๋ยวมื้อเช้านะครับเขาจังเบิ่ง กันอีกว่าจะเป็นจังไดนะครับผม ไป พอกันมื้ออื่นครับ
นี่พี่น้อง ตุยแล้วมั้งนี่ เรียบร้อย เหี่ยหวก <laughs> ใส่ทอด ใส่ทอดแม่งจนขึ้นอืด <laughs> โอ้ย ไม่ได้มายามเมื่อคืนนี่พี่น้อง ใส่นี่กำลังทอดแซ่บเหมือนกันนะทอดอร่อยอยู่เอาเก็บไว้ จะถึงปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เพิ่งสีน้ำเลย
หลังนี้ก็ส่งมีอาการครับ หลุดบ่นี่ โอ้ยหลุดครับ หลุดหลุดหลุด มาแล้วครับ แต้มแรกโอ้ย หน่อยแท้ <laughs> แต้มแรกครับ โอ้ใส่จิ๋วใส่ทอด ตัวน้อยๆครับ อู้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 เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วอู้ เอาเร็วทุกคนพี่น้อง มา <laughs> มาเร็วมาเร็ว อู้อู้อู้ กินแห้งแท้ นี่ครับ โอ้ใส่ได้สวย หลังข้างหลังกับดินครับ ดินข้างหลังกับดินโอ้โอ้โอ้ นี่ อยู่ในถุงไป เจ้า ปลามากินช่วงกันเด็กครับพี่น้อง ช่วงหัวค่ำนี่บ่กินเลยต้องใส่ขีถาฝน แต้มที่สองครับ ให้กันต่อครับหลังอันนี้ได้ยินเสียงดินอยู่สิเป็นเบ็ดเฮาบ่ซั่นล่ะ แสดงว่าแต้มนี่นำ พี่ยศพินโยอยู่ครับตัวนี้ ไปครับ
นี่หลังนี้ก็ดิ้นครับ เบ็ดเท่าแน่นอนเลยนี่นั่นนั่น เรียบร้อยมา ครับมา อู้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  อู้ เอา อู้ตัวนี้ใส่ไงพี่น้องใส่ไงครับใส่ไงตัวนี้ อู้ ใหญ่มาเร็วใหญ่มาเร็ว ใส่ไงครับใส่ไง กินไม่ค่อยเลิกปานใดครับ ปวดง่ายอยู่ แต้มที่3ครับ แต้ม3เช้านี้ ไปเข้าถุงไป นี่ ไปครับไปกันต่อ อู้มึงนี่กินใกล้ๆกันเลยครับ มึงน้ำไหลลงพอดีเลย หลังนี้ก็กินอยู่ครับ โอ้หลุดครับ หลุด ปลากินดีครับพี่น้อง ติดเดือน นี่หมองน้ำไหลลงนี่ครับ นี่เป็นร่องรอยเมื่อคืนครับ กินไว้ นับแต้มป่ะครับนี่แบบนี้ <laughs> สงสัยแบบมันกินไว้แล้วเมื่อคืนนี่ปลายังสิมากินต่อมันอีกหรอเพิ่น ปลายังสิไข่ครับ หลัง โอ้ยบ่มากินอีกเลย หลังนี้ก็หมูพี่น้อง หลังนี้ก็หมู โอ้หลุดโอ้พันกว่าเขาลุ่มอุ้มเลย หลุดหลุดหลุด เสียงสวบอยู่ครับพี่น้องเสียงปลาดินอยู่แต่ว่ามันสิเป็นเบ็ดเฮาบ่ ใส่ไว้นี่ก็ลืมเหมือนกันเด้ครับมันหกหลาย ทางนี้บ่กิน เสียงเบ็ดเฮาบ่ทันละ ปลาสวบดีอยู่ครับ เบ็ดเฮา โอ้เป็นเสียงปลาสวบจวบๆอยู่ หลังนี้คือมุนพี่น้อง อู้หลุดครับนี่ อู้ดู หลุดอีกแล้วหลุดดีแล้วปลาแถบนี้ไหม กินบ่จังเลยนี่ อู้ หลุดหลุดหลุด หมดทุกหลังครับพี่น้องมาดิ พอกำแก้มอยู่ครับนี่ครับ3แต้มครับเช้านี้เมื่อคืนนี้แต้ม 2-3 แต้มกับแต้มน้อยอยู่ครับอ่ะ ไปเบิ่งผลงานของประยุทธ์กันต่อครับ ผลงานครับเช้านี้
ใช่เลยป่ะ สรุปใส่เบ็ดด้วยเหยื่อฮวกนี่โอ้การทอนหางกัน นี่อันนี้เหยื่อฮวกนี่พี่น้อง
เช้านี้ครับ
โอ้โห แนวแรงแนวง่ายอยู่พอได้ปนอยู่นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โห สวยอยู่นะ
นี่ผลงานร่วมครับผลงานร่วม
เดี๋ยวมาใกล้ๆพี่น้องมาใกล้ๆ ได้ฮอดปลาไหล ปลาไหลไง
ไอ้ตัวครับ
มันขึ้นทอดกินกันไร
มือขึ้นทอดกินกันไรมือขึ้นนี่ผมได้3มือเศร้านี่อีก2เนาะ เป็น6ตัว
สวยนะ
เอาสิบ่เป็นชนะอยู่บ่รอบนี้
แพ้คาบ้าน อู้ไซส์สวยนะปลาช่อนไซส์นี่โอเคนะ
โอ้โห
พัดกันแพ้พัดกันแพ้
งาม
นี่ ไซส์สวย
ขนาดซ้ำๆกันเลยครับ
ไซส์นี้ก็ไซส์ดีนะ กำลังแกง โอเคครับทุกคนครับหมานที่เรามือนี่กล่อม
โอเคครับผมถือว่า ก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าเบ็ดเท่ากับบ่ได้หลายหลังปานนั้น
แม่น
ถือว่า
ประมาณ30คนละ30ขั้น
แม่นครับบ่ได้ยังเมื่อยครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ